สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาย้ำชัดเรื่องบัตรคนจนนะครับ กรณีรัฐบาลจะมีการเพิ่มเงิน โครงการเยียวยาเราชนะให้ได้คนละ 2,000 บาทนั้น บัตรคนจนก็ได้ด้วยนะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยกระทรวงการคลังได้เสนอแผนไปยังคณะรัฐมนตรีแล้วว่า เติมเงินเข้าบัตรครั้งแรกวันที่ 21 พฤษภาคม 64 1,000 บาทนะครับ เติมเงินครั้งที่ 2 เข้าบัตรคนจนครั้งที่ 2 28 พฤษภาคมอีก 1,000 บาท ทั้งหมดเป็นแผนที่กระทรวงการคลังได้เสนอไปยังคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีคาดว่าจะอนุมัติตามนี้ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ ซึ่งวันที่ 11 ช่วงบ่ายรอฟังข่าวดีในการอนุมัติวันโอนเงินเข้านะครับ ชัดเจนนะครับ บัตรคนจนจะได้ 2,000 และมีคนถามเหมือนกันว่าจ่ายเป็นเงินสดได้ไหมกดออกมาเป็นเงินสดได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะครับ โครงการเราชนะเขาให้รูดซื้อสินค้าอย่างเดียวครับ ทั้งหมดก็คือความชัดเจนด้านบัตรคนจนวันนี้ครับ สวัสดีครับ